ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ธนิชา วิววรรณรสไบร์ทนรภัทร มะปรางอลิสา เพชรโบราณิน ซินดี้สิริญญา น้องนีน่าณัฐชา น้องหมีภูวินสกุลแสงประภา และผู้กำกับการแสดงพี่กูเอกสิทธิ์ค่ะ ปรบมือดังๆได้อีกนะคะ ชอบไหมคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้กำกับการแสดงแล้วก็นักแสดงทุกคนตื่นเต้นมาก พี่กูตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
เพิ่งพูดหลังเวทีกับพี่กูว่าเล็กๆไม่เลยนะคะ
ใช่ เครียดตลอด
ถ้าอย่างนั้นช่วยระบายความเครียดให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตสะกดแค้นมันเป็นเรื่องราวของอะไรอะคะพี่กูคะ
เออเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมันเป็น drama thriller อะนะแล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาแบบพร้อมความแค้นอันเข้มข้นเลยแล้วเขาก็จะมาแก้แค้นภายใต้การสะกดจิต
อุ้ยใช้วิธีสะกดจิตแก้แค้น
อืม ก็มีบ้างแซบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เมื่อกี้ที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วพี่ซินดี้เวลายิ้มแล้วก็ดูเป็นอีกคนนึงเลยนะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้คุณน่ากลัวมาก
การสะกดจิต
<laughs> ใช่
แม่หมอ
แม่หมอ ณิชาค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่วัน31นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตคือเรื่องนี้เราได้เห็นฝีมือการแสดงของนักแสดงคุณภาพเต็มอิ่มเต็มจอแน่นอนแต่ให้พี่วิวพี่ไบร์ทณิชาเป็นตัวแทนนักแสดงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำงานด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ จากพวกเรานะคะ จิตสะกดแค้นนะคะ เรื่องนี้ก็ตามนั้นเลยค่ะ ทั้งจิตแล้วก็แค้นนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยเนาะ ใช้เป็นแบบสงครามจิตวิทยาใช่
ค่ะ
แล้วก็ร่วมงานกับณิชาครั้งแรกนะคะ ก็น่ารักมาก แล้วก็เต็มที่มากๆ ดีใจ ดีใจ
ดีใจที่ได้ร่วมงานเหมือนกันค่ะตอนแบบเข้ากับพี่วิวคือทุกครั้งที่ออกจากฉากมาต้องคอยแบบโอเคใช่ไหมคะแบบ
หมายถึงอะไรคะพี่วิวเขาน่ากลัวเหรอคะ
แบบ
มากครับ
ไป
เขาจะมีรอยช้ำกลับบ้านกันตลอดเลยอะ
มากๆครับ
ใครทำใครเป็นคงทำ
เราทำตัวเอง
ทำร้ายตัวเอง
วิว นี่คือความสนุกพี่ไบร์ทล่ะคะพี่ไบร์ทเป็นไงบ้างคะทำงานด้วยกัน
ก็จริงๆเจอณิชาเป็นเรื่องแรกก็ดีมากน่ารักมากแล้วก็เก่งตั้งใจมากส่วนพี่วิวกลับมาเจออีกครั้งในรอบกี่ปีไม่รู้
โอ้โห
หลายปี
ดูนานนะคะ
ดูนานนานจริงๆครับแต่ก็อย่างว่าจิตสะกดแค้นแค้นจริง
แค้นจริง
คนนึงก็แค้นแค้นคนนึงก็จิตจริงๆในซีนมันเลยแบบมีความระเบิดอารมณ์ปะทุสูงมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเราก็ใช่
ไม่มีใครปกติเลยนะคะ เรื่องนี้
คนนี้น่าจะ
ผมอย่าลืมผมปกติ
น่าจะคนนี้
แล้วทุกคนไม่มีโอกาสได้พูดไงให้วิวเป็นตัวแทนพูดแทนว่าไม่มีใครปกติเลยใช่ไหมคะพี่กูคะ
วิวอะไม่ปกติสุดนอกนั้นเขาจะผิดปกตินิดนึงพี่ก็ไม่ผิดพี่ก็ผิดปกตินะตอนนี้
ก็คือคุณค่าที่คุณคู่ควรเอาละค่ะและนี่คือน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยนะคะกับจิตสะกดแค้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยครับ
เชิญเลย ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทางช่อง one 31 นะคะ แล้วก็ streaming platform นะคะ oneD นะคะ เอาละค่ะ เอาละแล้วแหม่เรื่องต่อไปนี้ไม่ทราบว่ามีใครเป็นทีมบอดี้การ์ดสุดหล่อบ้างคะ แล้วทีมคุณชายล่ะคะ ทีมคุณชายมาไหมทีมคุณชาย ทีมคุณชายบอกว่าก็ฉันกรี๊ดให้บอดี้การ์ดไปหมดแล้วพอดี ลูกกระเดือกมากระโดดออกมาแล้วพี่ โอเค ถ้าอย่างนั้นไม่ให้รอช้าเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับต้าห์อู๋และออฟโรดค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับต้าห์อู๋ ออฟโรด ตงตง กฤษกร โบมนชนก อิงจากราศินพีชพิชออนและพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเธอไม่ต้องประหยัดกรี๊ดออกมากรี๊ดมันออกมา
สวัสดีครับ
แล้วนี่ทุกคนที่อยู่ทางไลฟ์คุณกรี๊ดเหมือนกันใช่หรือไม่สัญญาณขาดหายแล้วหรือยังต่อใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะคะพี่บอสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องวัน 31นะคะขอโทษทีค่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมครับผม
เมื่อกี้พี่ก็น่าจะทราบนะคะเพราะว่าขนาดดูตัวอย่างอะค่ะต้าอู่กับออฟโรดเขายังยืนกรี๊ดอยู่หลังเวทีเลยอะค่ะ
ครับผมครับผม
สารภาพมาว่าจริงหรือไม่จริง
จริงครับ เพิ่งดูรอบแรก ๆ เหมือนกันเลยครับ
ใช่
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 นี่จะบอกให้ว่าสองคนนี้นะทุกคนตั้งแต่ซีรีส์Century of Love ใช่ไหมคะ
ครับ
จบไปเสร็จปั๊บ go inter ทั้งคู่เลยค่ะเคยนับผลงานไหมคะว่าไปกี่เที่ยวกี่รอบตาลอยตาลอยใส่ไม่เป็นไรพี่อุ้มนับมาให้แล้วแฟนมีตโชว์ตัว17โชว์ปรบมือค่ะพรีเซนเตอร์โฆษณา15แบรนด์ปรบมือค่ะ อีเวนต์ต่างๆเอ่ยใด100กว่าอีเวนต์ใน1ปีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนนะคะซึ่งวันนี้ต้าอู่ออฟโรดอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมเพราะว่าเรายิง teaser ไปเราบอกกล่าวไปว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูแบบ official แบบเต็มๆ trailer ในงานนี้
ครับ
บอกทั้งทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ดูไลฟ์อยู่ก็ได้ค่ะ
ก็จริงๆ อยากจะบอกกับทุกๆคนนะฮะว่าที่เห็นไปนั่นคือแค่น้ำจิ้มครับ
ว้า
จริงๆ
ฉากไหนหรอน้ำจิ้มฉากไหนหรอ
พี่ที่ผมตั้งใจฟิตเนสมายังไม่ทันได้เห็นเลย มันมีเห็นมากกว่านี้ แต่ว่าจริงๆนะครับอยากได้เห็นถึงรสชาติของการแสดงนะครับผมความเข้มข้นของเนื้อเรื่องการกลับมาครั้งนี้ของพีมมีความหมายแค่ไหนแต่ละคนนะฮะก็จะมีแบบความตั้งใจของแต่ละตัวละครแล้วก็โอ้โหพี่ป๋อนี่มาปุ๊บเป็นคนดีสุดเลย นะครับเป็นคนดีสุดเลยฮะ
ดีมากครับออฟโรด
<laughs> ครับ
พูดดีมากเป็นคนดีครับเรื่องนี้ครับผม
ใช่
เมตตาสุด
ดูก็รู้แล้วครับแบบเมตตามีแต่ให้ใช่ไหมครับพี่ตรง
ด้านหลังเนี่ยเขาบอกพี่ว่าทำยังไงก็ได้นะ พูดให้พี่หน่อยว่าให้พี่เนี่ยดูเป็นคนดี
ไม่น่าจะทันแล้วพี่
คนอยู่ข้างหลังเลยครับ
ไม่น่าจะทันแล้วค่ะ ภาพทุกอย่างปรากฏสู่สายตาชาวโลกแล้วค่ะพี่ปอค่ะ
โต
คะ
อย่าพูดเลย
ปากสั่นเลยค่ะพี่ปอ
คือจริงๆเรื่องนี้ตั้งใจเป็นคนดีจริงๆนะครับผม
อ๋อ
ฮะแต่ว่ามันโดยสถานการณ์โดยความขัดแย้งในครอบครัวมันพาให้เราไปถึงจุดตรงนั้นได้อย่างไงมากกว่า
ต้องตั้งใจ อ๋อค่ะ ต้องปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่ป๋อณัฐวุฒิในการตั้งใจเป็นคนดีนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาต้าอู๋ล่ะคะต้าอู๋อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ครับผมเชื่อว่าในเรื่องนี้นะครับ The Wicked Game เนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นอย่างที่ออฟโรดกับพี่ป๋อบอกไปแล้วเนี่ยได้เสิร์ฟให้กับทั้งแฟนคลับ แล้วก็ผู้ชมทางช่องวัน31ดูแบบสะใจแน่นอน เนื้อเรื่องก็เข้มข้น ดราม่า นะครับผมแอคชั่น love
แต่ว่า
<laughs> อะไรนะครับ
Love scene love scene
ของพี่กับบอดี้การ์ดเหรอครับ
ครับ แต่ว่าวันนี้
กำลังหาอยู่เหมือนกัน
ไม่อยู่ครับคนขับรถ
เฮ้ยแต่ผมดู teaser เมื่อกี้โอ้โหคุณ มันไม่ธรรมดาอยู่นะ
เพิ่งได้เห็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ผมเพิ่งได้เห็นครั้งแรกครับผม โอ้ย สุดยอด
ผมก็ได้เห็นครั้งแรกก็ไม่คิดว่ามันไปขนาดนั้น แต่ว่าเป็นตัวละครต้องฝากเราติดตามบอกได้เลยว่า เนื้อเรื่องทุกคนวันนี้นักแสดงทุกท่านเต็มที่มากใช่ไหมครับพี่โมนี่
โมมชนกนะคะโมมชนกเอ่ยอะไรสักนิดนึงไหมคะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะเพราะว่านี่ก็ท้าทายกับระบบพอสมควรนะ ฉากนั้นอะเธอท้าทายกับระบบว่าเธอต้องฝากเนื้อฝากตัวจ้ะโม
อ่า ก็ท้าทายระบบจริงค่ะ ก็มันเป็นการรวมตัวของแบบหลายเจนมาก ไม่คิดว่าวันหนึงเราจะมาเป็นพี่เหมือนกัน ทุกคนเรียกพี่โมอย่างเงี้ยในกองยกเว้นพี่ป๋อนะ
โอ้โห แปลกๆนะครับอันนี้
ค่ะก็สนุกมากค่ะเรื่องนี้
ค่ะเพราะถ้าอย่างนั้นนะคะฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะคะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะกับวัน 31 นะคะขอเสียงปรบมือให้กับ The Wicked Game ด้วยค่ะ
ครับฝาก The Wicked Game ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ บอกแล้วว่า